กราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านพบเจอกันอีกหนึ่ง EP ครับพี่ครับอย่าลืมนะฝากช่องน้องนับดาวหน่อยนะครับแล้วก็นัดพระเครื่องนะพี่สองช่องนี้ขายจริงส่งจริงนะครับผมการันตีให้เลยครับพี่ครับผมมีนี่ครับไม้ครูครับพี่ เป็นของหลวงพ่อดิ่งนะนี่ครับลงรักเปียทองครับติดวันที่2ครับงานประกวดนะพี่นะผมคนส่งเองพี่แต่ผมเอา 1,500 พร้อมใบประกาศให้เลยพี่ นี่ น่าใช้ครับพี่ น่าใช้ครับเก่ามาก 1,500 1,500พร้อมใบประกาศเลยพี่ผมคนส่งเองนะ แล้วก็นี่เหมือนกันพี่ วันนี้ติดวันที่1งานพิโลครับนี่ผมก็เป็นคนส่งเองพี่เป็นเขี้ยวเสือพ่อปานนะ เอา 1,500 พอ เมื่อก่อนมันขายราคาแพงกว่านี้นะ มีคนเขามาต่อ 1,500 ผมก็ไม่ขายเนี่ยวันนี้อยากขายพี่ โปรโมชั่นต้นเดือนเนาะเงินเดือนออกนี่ เขี้ยวเสือครับพี่เสือคาบดาบ สวยมาก นี่โป่งฟ้าด้วยนะพี่นะ นี่พร้อมใบประกาศเลยพี่ 1,500 สวยสุดๆเลยเขี้ยวเสือพ่อปาน ตัวที่1ครับพี่พร้อมใบประกาศเลยนะผมเป็นคนส่งเองครับในนี้งานพิโลกงานพิโลก อันนี้ลิงจับหลัก เก่ามากเลยพี่600ตัวนี้ครับตัวใหญ่อยู่นะ สวยเลยครับ600 600พระปิดตาหลวงปู่หมุนพี่เหล็กน้ำพี โอ้นี้ก็สวยมากครับ600ครับพี่ปิดตาปู่หมุน ยังมีสมเด็จ นี่ หลวงปู่ทิมครับพี่ มีจีวรท่านด้วยครับ นี่ปี18นะพี่นะ นี่สุดยอด สวยมากเลยพี่ คมสวยลึกเรือสมเด็จหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ปี18หายากนะพี่600รูปถ่ายปู่สุขโอ้โหพี่ นี่ เก่าโบราณมาก หนังไก่ด้วยนะหนังไก่600เจ้าสัวหลวงปู่บุญครับเป็นงาแกะครับพี่ องค์นี้เอา900ครับ งาแกะเก่าๆสวยๆเลยพี่900หนุมานจับเข่างาแกะ โหนี่สวยตัวนี้ 1,500 สวยมาก 1,500 บาท 1,500 ฉ่ำสวยมากเลยพี่ 1,500 ตัวนี้สวย นี่เขี้ยวเสือพระปาน เป็นเขี้ยวเลย สวยและเก่าพระปาน 1,500นี่พี่ สิงห์สามขวัญแกะมือ เก่าตัวนี้700นะพี่นะ700ครับนี่สวยมากครับพี่หลวงพ่อเดิม เก่าครับพี่เก่าสวยหลวงพ่อเดิมตัวนี้700งาแกะ สามขวัญ700อาจารย์นำครับ รูปหล่ออาจารย์นำ600 600สวย สวยมาก แล้วก็อันนี้ปู่บุญ สวยครับ ผงยาพี่600นี่เป็นอีกหนึ่งพิมพ์ครับ สวยสุดๆเลยครับพี่ปู่บุญ ผงยาครับ600พี่ผมมีนี่ ขอบังคับ หรือว่าขอระงับหลวงพ่อเดิมนะ นี่ขอบังคับช้างอะพี่ จานนี้เบ้าอะสำริดเก่าๆที่สวยเลยนี่ ยังมีอยู่เลยครับเนี่ย เนี้ย1,200 1,200พี่ท่านใดพี่ชอบพี่ทักมานะและยังมีนะพี่นี่อันนี้600กุดห้อยคอช้างพ่อเดิม ทองฝาบาทนะ ห้อยคอช้าง600เม็ดประคำลูกประคำพี่ หลวงพ่ออุตมะยาวๆนะครับยาวๆพ่ออุตมะรุ่นแรกเลยครับเนี่ย ไม้พยุง600มีดด้ามงานะครับพี่นี่ด้ามงานะ หลวงพ่อเดิมครับด้ามงาครับปอกไม้จานเต็มเลย มีหลวงพ่อเดิมครับพี่ นี่ครับ1,500พี่1,500ด้ามงาปอกไม้หลวงพ่อเดิม สวยเก่าพี่ดูดิครับเนี่ย นี่ครับด้ามงา1,500พี่ชอบพี่ทักพี่โทรพี่แอดไลน์มานะ ตะกรุด หลวงปู่บุญ นี่ลงมุกเอา600พอ600นี่ครับพุ่มที่มุก600แล้วก็นี่ เบี้ยแก้หุ้มที่มุก สวยนะพี่นะ นี่ หลวงปู่รอดวัดในลง สวยมากเบี้ยแก้ปู่รอด600หลวงพ่อกลวยครับ600พระปิดตาหลวงพ่อเดิมพี่นี่เลี่ยมเดิมๆเลยนะ นี่น่าใช้ครับพระปิดตาพ่อเดิม ออกวัดหนองโพนะพิมพ์เนี้ยสองหน้าด้วยครับ เลี่ยมเก่าโบราณเลยครับพี่600หลวงพ่อปานครับมีหม้อเก่านะพี่นะ นี่สวย เม็ดแร่เท่ากันหมดนะเม็ดแร่เม็ดละเอียดเต็มไปหมดเลยเนี่ย หม้อเก่า600แล้วอีกหนึ่งองค์นี่ คนละพิมพ์ นี่ก็หม้อเก่า สวยมากครับ เม็ดแร่ละเอียดยิบเลย นะครับพี่600โอ้พี่ชอบพี่โทรนะฮะ พระกิริง หลวงพ่อจาด เก่าอ่ะ600พี่600 600นี่เลยหลวงปู่ทวด ออกวัดดีหลวงเนื้อปากก้าพี่600เหรียญหลวงปู่ทิม เหมือนหยดน้ำ ผิวไฟวิ่งเต็มเลย สวยเวอร์สวยวิ่ง600 สมเด็จ พระสมเด็จหูใบสี นี่ หลวงพ่อกวย หลัง พระศิวลีครับ600สวยๆทั้งนั้นเลยนะพี่นะ นี่รูปถ่ายหลวงพ่อเดิมครับเป็นรูปถ่ายอัดกระจก600 บาท พี่ท่านใดพี่ชอบพี่ทักพี่โทรพี่แอดไลน์มานะ นี่หลวงพ่อเงินวัดดอนยี่หอมครับพี่ สวยนะครับ เรื่องโบราณแล้วพี่เปิดหน้าเปิดหลังครับ นี่ครับ600ครับพี่สวยๆทั้งนั้นเลยครับพี่ นี่พี่ พระเยอะวันนี้ครับ สมเด็จปกโพ9ใบครับสวยครับพี่ นี่หลวงพ่อกวยครับพี่มีนัมเบอร์ด้วย องค์ที่39 600ครับพี่ นี่พี่สมเด็จวัดระฆัง พี่ดูนะ น่าจะสมเด็จจันโตตอนวังหน้าพี่ได้มาแบบเนี้ย ด้านหลังเป็นแบบเนี้ย หายากก็สวยด้วย ได้มาแบบเนี้ยพี่ เอา600พี่600ใครรู้ก็ซื้อไปนะผมไม่รู้จริงอันนี้เป็นพิมพ์วัดเกตอะพี่ ยังพิมพ์วัดเกตเป็นเหมือนกันด้านหลังอันเนี้ย แต่สวยนะครับ600เนี่ยเบียร์แก้พี่ เบียร์แก้ตะกั่ว หลวงปู่สุข600เสือหลวงพ่อวงวัดปาริวาสโอ้โหสวยสวย สวยมาก600พี่ นี่กูวัดไก่ พระยอดขุนพลครับ เนื้อชินพี่กูวัดไก่ลพบุรีครับสวยสุดๆเลย600ครับพี่ เก่า600พี่ดูมีวัดระฆังนะ วัดระฆังมีอยู่7องค์นะ7องค์พี่ฟังนะวัดระฆังมีอยู่7องค์องค์ละ600ถ้าเหมาหมด7องค์เอา 3,000 องค์ที่1สวยทุกองค์ครับ ไปดูครับนี่เกศบัวตูม หลังเยอะแยะเลยพี่600องค์ที่สอง องค์นี้ก็เกตบัวตูมนะพี่นะวัดระฆัง สวยมากครับพี่อยู่ข้างพี่ดูหลังแยะ600ครับพี่องค์ที่สาม พิมพ์ใหญ่ สวยครับ นี่ลักษณะวัดระฆังหลังเยอะแยะ ขอบเยอะแยะเนี่ยพี่600องค์ที่สี่ เป็นสมเด็จปรกโพพี่เดิมๆเลย เก่า แต่วัดระฆังปกโพ สวย600องค์ที่ห้า นี่ฐานแซมวัดระฆัง สวยครับโอ้โหข้าง หลังแยะสวยสุดๆ600องค์ที่หก เป็นปกโพอีกหนึ่งองค์ครับโอ้โหสวยครับ เก่า คาบเดิมๆครับ600พี่องค์ละ600นะ พี่นะแยกองค์600ถ้าเหมาหมดจะ 3,000 นะพี่นะ นี่ครับแล้วองค์ที่7มี7องค์นะพี่พิมพ์ใหญ่ ถ้าแยกองค์องค์ละ600ครับ เหมาหมด 3,000 ดูข้างเลยพี่ สวยมาก600นี่ปิดตาผงคุกลักแข้งหมอน600ปิดตาผงคุกลักพี่ เป็นหลวงปู่นาควัดห้วยจระเข้ครับ จานในเบ้า นี่จานเต็มเลยนี่จานในเบ้าสวยงามมาก600หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ นี่สวยมากครับพี่ คมลึกเก่าจมูกชมพู่ นี่600ครับพี่ EP นี้ต้องกราบสวัสดีนะพี่นะและพบเจอกันใหม่ใน EP ต่อไปนะครับ